สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาถึงแปลงหญ้าแล้วนะคะ ที่เรามาคุยกับเจ้าของสวนไว้นะคะ ว่าถ้าเราเมื่อวานเราไลฟ์เสร็จก็จะได้เป็นค่าหญ้า 1,500 คะแนนนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะพาเข้าไปดูนะคะ แปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้านะคะ ก็จะเป็นสวนนะคะ นี่นะคะ สูงท่วมหัวแม่ควานเลยนะคะ ก็นี่นะคะ อาจจะแม่ควานก็ประมาณนี้นะคะ มาถึงเขตนี้บอก เขตก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณสักหนึ่งงานได้นะคะ ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ก็ยาวไปถึงนู่นนะคะ 1,500 คะแนนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาคะแนนนะคะไปให้เจ้าของสวนนะคะ ตอนนี้เราพามาดูหญ้ากันก่อนนะคะ ก็น่าจะได้ทานประมาณ 10 กว่าวันนะคะ ก็ช่วงนี้ก็กะไว้ประมาณ 10 วันนะคะ เพราะว่าน้องสร้อยเพชรทานเยอะขึ้นนะคะ วันหนึ่งก็หนึ่งรถเข็นใหญ่ก็ไม่พอเลยนะคะ มีสับปะรดร่วมด้วยนะคะ แต่เราก็กะไว้ประมาณ 10 วันนะคะ อีก 10 วันเราก็ต้องหาแปลงหญ้าสำรองอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หาหญ้าลำบากมากเลยนะคะ บางทีก็ต้องไปเอาไกลๆเลยนะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็มีแปลงหญ้าตรงนี้เราก็เลยมามัดจำเขานะคะ พูดกับเขาไว้ก่อนนะคะ เมื่อวานไลฟ์ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำคะแนนไปให้เจ้าของนะคะ เจ้าของสวนเลยนะคะ ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ยาวก็ต้นหญ้าก็สูงพอดีเลยนะคะ ก็จะได้ทานหมดเลยนะคะเนี่ย
เริ่ม
ค่ะวันนี้ก็มาถึงแปลงหญ้าแล้วนะคะ ที่เราคุยกันกับเจ้าของสวนไว้นะคะ 1,500 คะแนนนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ครอบครัวพังสร้อยเพชร family ของเรานะคะ ให้ได้มีคะแนนนะคะ เป็นค่าแปลงหญ้าแปลงนี้นะคะ 1,500 คะแนนนะคะ ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เจริญทั้งหน้าที่การงานการเงินนะคะ คิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ขอให้บารมีพระครูประกรรมนะคะ บารมีโคจสารนะคะ จงช่วยปกปักคุ้มครองหนุนนำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ จงพบเจอแต่ความโชคดีนะคะ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ ครอบครัวพังสร้อยเพชรก็กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สาธุบุญด้วยค่ะ ค่ะวันนี้ก็มารับมอบนะคะค่าหญ้านะคะ ให้คุณทวดนะคะ อันนี้ก็1,500คะแนนนะคะ ให้เจ้าของแปลงหญ้าแล้วนะคะในโซนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เมตตาครอบครัวพังสร้อยเพชรของเรานะคะ วันนี้ก็นำมอบนะคะคะแนนให้กับเจ้าของแปลงหญ้าแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ